ไปแล้ว
แล้วแม่จ่ายตังค์ยัง
ตังแล้วแต่ตัง
เนี่ยจ่ายตังค์ยัง
ยัง
ซื้ออันไหนครับ
เอาอันไหน
เอาไหนเอาไหนเอาไหน โอ้โห
อันไหนอีก พอเปล่า เอาแค่นั้นเหรอ เรม่าเอาอันไหนอีก ฮะ
เรม่าอันนี้มันถั่วลูก
อันเนี้ยช็อกโกแลตเนี่ย อันเนี้ยเนี่ย
ใช่มันแข็ง
อันไหนช็อกโกแลต
แล้วเขารู้ด้วยนะว่าอันนี้คือแรดเนี่ยหยิบใหญ่เลยเนี่ย
เนี่ยเหรอแรดหยิบใหญ่
อันนี้แรดอ่ะเอานี้ไปด้วย
เอาไหม
เปล่า แกะได้
นู่นไปเอาตะกร้ามา เรม่าอยู่ตะกร้านู่นน่ะตะกร้าได้ใส่เยอะๆน่ะ นู่นเอาของนู้นอันที่แม่ดิอันที่แม่
นะลูกอ่ะ
ที่แม่
เอาไหน
โอ้โหหยิบใหญ่เลยทีนี้
ไหนเอาไหนเอาไหนอีก
เนี่ยเรม่าจำได้ป่าวของโปรดเรม่าเนี่ย ของโปรดเรม่าใช่ป่ะเนี่ย เนี่ยกินบ่อยมาก
เอาไม่เอาแล้วเหรอ สองอันเลยเหรอ อ่ะอันนี้อีกอันหนึ่ง พอแล้วเนาะ อ่ะหยิบใหญ่เอา
นี่เป็นเรื่องราว
เอาตังค์มายัง
ไปจ่ายตังค์เร็วเอาหมดนี่เลยเหรอ มันจะเยอะเกินไปนะลูกนะ
ไปไหน
ตรงนี้ ตัง
แม่ไอ้ที่เขาขาย
แต่ตัง
ใช่ไหม
จ่ายตังค์เลยมาไปจ่ายตังค์แล้ว ไปจ่ายตังค์ตรงไหน
ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ตรงนู้น
นู่น
ไปจ่ายตังค์กัน
ไปตรงนี้ไป
ระวังล้มนะ
ตรงนี้ไปตรงนี้
ไหนจ่ายตังค์ตรงนู้น
ตรงนู้น
เรม่าตรงนี้
นี่ลูกที่จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ก่อนนะ นี่เขาทำเป็นด้วยนะเขาไม่เคยทำนะเนี่ย โอ้โหนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย เรม่ารู้ได้ไงเนี่ยเอาให้พี่เขาอีกเอาให้เขาหมดเลย
แนทต้องหยิบออกมั่งนะ
อันนั้นเขากินได้ไหม นั่นน่ะดิมันเยอะเกินไปนะเนี่ย ให้กินหมดนี้เลยใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ อันนั้นไม่เอาเนาะ
อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้ช็อกโกแลตปะ โคโค่พี่มันต่างกันยังไงสองอันเนี้ย โคโค่พิส มันต่างกันยังไงอะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เอาอันนี้ดีกว่าไหมอันนี้น่าจะดูรู้เรื่องกว่า อันนี้ไม่เอาละ พี่อันนี้ขอคืนนะคะลูกหยิบเยอะเกินค่ะ เอาแค่นี้พอ
อะไรมารับ
147 บาท
อ่ะ ขอบคุณครับ
วันนี้แม่ค่ะให้เรม่าให้แม่ซื้อขนมตัวเบาเลย วันนี้ เรม่าพาแม่ช้อปปิ้งทั้งวันเลยอ่ะ ไปเล่นนู่นเล่นนี่เนี่ย
จ่ายตังค์ยัง เอาแค่นั้นเนาะ ไปแล้วเหรอ มาไปยัง ไปไหน ไปแล้วเหรอกลับบ้านเหรอ
บ้าน
รอแม่ก่อนแม่จ่ายตังค์อยู่
มัน ไม่จัดจ้า แม่มาแล้ว
มายัง
มาแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
แล้วแม่จ่ายตังค์ยัง
ตังแล้ว
เนี่ยจ่ายตังค์ยัง
แต่ตัง ยัง
อ้าวทำไมยังไม่จ่ายแล้วเอามาได้ไง
แต่ไปจะไปแล้ว
ฮะ
แต่เปล่า
ไปบ๊ายบาย
ได้เรม่าจ่ายตังค์แล้วเหรอ
บ๊ายบายก่อน
เรม่า bye bye กล้องยัง เอา bye bye กล้องเอ้ยไปก่อนเอ้ยเรม่าไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
จะจับมือแม่ไว้